อะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซีทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็พาพี่พี่
ใช่แล้วค่ะ
เอฟ ซี ทุกๆท่านมาทำอะไร
มาตกปลานะคะ
มาลุยนะคะ มาลุยแดดตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> มาตกปลา จะไล่น้ำไหมหรือว่าจะไล่ปลานะคะ
ใช่แล้ว
ก็มาดูกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้คือ
เว็บ
ไม้เอ่อแวดนะคะ ทางเชียงตุงเขาก็จะเรียกว่าแวดนะคะ
ใช่ เว็บใช่แล้วค่ะ
ก็ถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะเรียกว่า
เบ็ดหรือว่าเออ
เบ็ด เบ็ด
เบ็ด
เออเนาะน่าจะเรียกประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็น้องเขาเป็นคนขืนนะคะก็อาจจะแบบพูดภาษาไทยไม่ค่อยเก่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะค่ะ <laughs> ใช่แล้วค่ะ
ก็อ่าทางเราเนี่ยเราก็จะเอ่อจะพูดว่าไม้เบ็ดเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม้แวดประมาณนี้นะคะ
ไม่เบ็ด
อันเนี้ยคือน้องหว่องก็เอ่อน้องหว่องกับพี่สาวนะคะทำ ไว้เราไม่ได้ทำ <laughs> ให้พ่อเขาทำนะคะ
ให้พ่อทำใช่แล้วค่ะ
แล้วก็คือแบบช่วยๆกันทำนะคะ ตอนที่เมื่อวานนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานว่าจะออกมาตกปลาแต่ว่า
ฝนตกนะคะ
ฝนมันตกก็เลยแบบ
ไม่ได้ออกมานะคะใช่แล้วค่ะ
มาไม่ได้นะคะ
ก็เลยมาวันนี้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
วันนี้แดดออกนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าแบบฝนตกเรามาลุยก็คือแบบจะเปียกหมดเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ในวันนี้เราก็พาพี่ๆ เอฟ ซี มาลุยตกปลากันนะคะ ก็
อ่า
จะไล่เยอะหรือน้อยอันนี้น้องหมองก็ยังไม่รู้นะคะ ก็รอมาลุ้นพร้อมๆกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ก็คือเราเอามากี่อันนะ
เอ่อสามสิบเก้าอัน
สามสิบเก้าอันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ เดี๋ยวเราไปหาเหยื่อก่อนนะคะ เราเตรียมอะไรมาบ้างตอนนี้
ค่ะ
คือมีหลายอย่างนะคะ
เอ่อ นี่นะคะที่ใส่ปลานะคะ <laughs> ว่าจะไล่หรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้นะคะ
อันนี้คือแบบเขาเขาเรียกว่าอะไร คลอง
เออคลอง
คลองนะคะ แต่ว่าเอ่อภาษา
ใช่แล้วค่ะ
ไทยไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เขาเรียกอะไรไม่รู้
ถ้า ใช่ถ้าแบบพี่ เอฟ ซี คนไหนรู้นะคะ ก็คือบอกมานิดนึงนะคะเพื่อเป็นแบบเอ่ออะไรนะเพื่อให้ความรู้เรานิดๆหน่อยๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้า กราบขอบพระคุณก่อนล่วงหน้านะคะ <laughs> โอเคค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ไปไปหาเหยื่อปลาก่อนนะคะ
ไปไปกันเลยค่ะ ค่ะมาเลยค่ะ
ไปไปไป ก็อันนี้เนาะ
เราก็ไล่เหยื่อปลามาแล้วนะคะ
เราก็ หาเหยื่อปลามาแล้วนะคะมาเข้ามาดูใกล้ๆนิดนึง
นี่ค่ะ
นี่นะคะ คือเหยื่อปลาของเรานะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
คืออะไร
นี่คือไส้เรือน
นี่นะคะ นี่นะคะคือไส้เดือนนะคะ
<laughs> ไส้เรือนนะคะ
ค่ะ เราก็ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไป
ตกปลากันเลยนะคะ
ตกกันเลยนะคะลุย
นี่นะคะ
นี่นะคะ สามสิบเก้าอันนะคะ ก็รอไปลุ้นกันนะคะ เรากำลังจะเอา อ่าไปวาง ไปไปปักเหรอ
ไว้ก่อนนะคะ ใช่แล้วค่ะ
เขาเรียกว่าเวียดปักนะคะทางนี้ นี่ก็คือเราจะปักแบบนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเหยื่อไป
ไว้ตรงนี้อันหนึ่ง
เก็บอย่างนี้เอ่อปักไว้ก่อน เรายังไม่ได้ใส่เหยื่อ
ค่อยเอาเหยื่อใส่นะคะ
เดี๋ยวเราเอาจะเอาเหยื่อไปทีหลังนะคะ
ใช่ค่ะ
ไป
ปักตรงนู้นตรงนู้นเนียนมั้ง
เออไปทางนู้น ไปทางนู้น ไปทางนู้น น้องก็จะเอา อ่า เหยื่อมันไปด้วยนะคะ นี่พี่สาวกำลังแบบ จะปักปักไปเลยเนาะ
ตรงนั้น นี่อันหนึ่งนะคะ
นี่ ก็จะปักไว้แบบนี้นะคะ <laughs> นี่ก็ปักปักไปแบบนี้เลย เห็นปลาแล้ว
เห็นแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ปลา
ใช่แต่มันตัวเล็ก
เห็นโตเป็นๆเลยนะคะ
เออ
เพราะว่าที่นาที่น้องหวองมาตอนนี้คือเป็นนาพ่อนะคะ ก็คือน้ำมันท่วมบ่อยนะคะ ก็เลยแบบเอ่อเลิกที่จะมาตกปลาที่ไร่ของเราเองนะคะ ก็เมื่อกี้นี่คือมีคนแบบเอ่อมามาเอาแล้วนะคะ คือเขาใช้แบบไฟช็อตเอาอะ เรามาเขาก็ไปแล้วเนาะตอนนี้ก็คือเราก็ มาเบ็ดเอานะคะ เอาเราเรามาใส่เหยื่อมันก่อนไหม
เออใส่ได้
โอ้โกมดอยู่ดีพี่ ขนลุก ไม่ใส่ก็ร้อนใส่ใส่ไปก่อนนะคะ นี่เหยื่อเหยื่อเหยื่อ เหยื่อไส้มัน <laughs> ไส้มัน ไส้เดือนนะคะ นี่ เอาแบบนี้เลย อันนี้ก็พี่สาวปักไว้เนาะ เราก็จะมาใส่นะคะ นี่นี่นี่ เฮ้ยใส่ยากอะ เฮ้ยมันดื้น นี่ได้แล้ว นี่นะคะก็คือ เสร็จแล้วนะคะ เราจะช่วยกันใส่ เบ็ดต่อนะคะ
นะคะ อันนี้เอาวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเราไปปักตรงนู้นนะคะ
ใช่ ปักเลยปักเลย
วางไว้นะ
ปักไหนเมื่อกี้
ถึงนู้นแล้ว
นี่ไง
ต้องไปทางนี้อีก
เพราะวิธีปักวิธีปักเราก็ ปักไกลหน่อยไหม
อืม
ประมาณนี้เนาะ
อืม ดูดูเหยื่อมันเดี๋ยวจะหวาน
ไม่จม
หวานตอนเขา
โอ้เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้นะ
<laughs>
เอาอย่างนี้นะคะเราต้องดูเหยื่อมันให้แบบลงน้ำนะคะ
ลงหรือยัง
ยัง โอ้ย ลงดีกว่า มันหวานไวมันอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไหม
ได้ได้ โอเค เสร็จแล้ว ขึ้นหน่อย <laughs> ขึ้นไม่ได้ โอเคค่ะ
นี่นะคะ
ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราเอามาดูตอนที่เราจะมาเอาปลา
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ลงดีกว่า ลงเลย เพราะว่าต้นข้าวมันเยอะนะคะถ้าไม่เราไม่ลงเหยื่อมันจะไม่ลงข้างล่าง ถ้ามันไม่ลงในน้ำก็จะจะยากนะคะก็ต้องดูเหยื่อมันให้ดีนะคะ
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
ต้องมาอีกอันหนึ่ง
ไปอีก ลุยอีกลุยอีกนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะแดดก็ร้อนจัดมากเลยค่ะตอนนี้ เหงื่อออกเต็มหน้านะคะ นี่นะคะเราก็จะปักไปประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ ตอน
เรามาอะไรนะมายอมายอ เปิด
ใช่คือทางเราเราเรียกว่าไง
มา มายอก
ยอแวด
อืม
<laughs> ยอแวดนะคะมายอกมายอเอออันมันก็คืออันเดียวกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูตอนที่เรามา
เอาปลาดีกว่า
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวขอตัวไปใส่เหยื่อมันก่อน
ช่วยกันใส่เหยื่อก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันเยอะนะคะต้องช่วยกันใส่นะคะ
ใช่ค่ะ
มาเลยค่ะ
ไปเลยไปเลย
นี่นะคะเราก็ ช่วยกันใส่เหยื่อมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่เราก็เสร็จแล้วเราก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ เรารอไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปยกนะคะ
ไปรอที่ไหนพี่
อ่า
เสร็จตรงนี้แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
จะไปเออพักที่กระท่อมเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้คือแบบตั้งแต่มายังไม่ได้พักเลยนะคะเรามาใส่เบ็ดอะไรอย่างนี้นะคะตอนนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ แดดก็ร้อนนะคะ
สุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะสุดท้ายแล้ว
ก็จะไป จะไปที่กระท่อมนะคะ ปักให้แน่นๆเนาะถ้าแบบ
ใช่แล้วค่ะ
เราไม่ปักให้แน่นถ้าแบบปลาดึงอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปตามปลานะคะอันนี้คือเราต้องปักให้แน่นๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะก็ไปพักกระท่อมก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะเราก็มาเจอปูนะคะ
พี่ ปูปู <laughs> ตัวใหญ่มากนะคะ
ไหนอะ
เหงื่อก็แตก
นี่นะคะ
เหงื่อออกเลยนะคะอันนี้คือตัวเป็นๆเลยนะคะปูที่เชียงตุงเนี่ยหาง่ายมากนะคะตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อก่อนหอยเนาะที่จะหาง่ายอ่ะเดี๋ยวนี้หอยหายากนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ปูมาแทนแล้ว
นี่นะคะ เราก็
เนี่ยคือ ไม้มันไม่ไม่ขยับนะคะแต่ว่าเชือกมันมันดึงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมา
ใช่แล้วค่ะ
ยกดูนะคะมาลุ้นพร้อมๆกันนะคะตอนนี้
ยกดูนะคะ ใช่แล้วค่ะ
เรายังไม่ได้ไปพักเลยเราว่าจะไปพักนะคะแต่ตอนนี้ คือมาดูอันหลังนะคะ มันก็เป็นแบบนี้ไปแล้วนะคะ
ยก ได้หรือเปล่า
ไม่ได้ต้องใส่เหยื่อใหม่แล้วพี่
ไม่ได้นะคะ
เหยื่อมันหมด
อันนี้ยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดู
ใช่
อีกอันหนึ่งนะคะ
คือมัน เหยื่อมันหมดแล้วแสดงว่ามันมากินแน่นอนเนี่ย
ใช่แล้วค่ะนี่นะคะต้นข้าวนะคะ
ต้นต้นข้าวเนี่ยคือแบบโอ้
ลมมาแรงนะคะ
ใช่เย็นมาก <laughs> โอ้สบายสบาย
บรรยากาศก็ดีนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็
นี่ค่ะ
เออแดดเริ่มเริ่มจะแบบเข้าเข้าผ้า
ใช่แล้วค่ะลม
เข้าผ้า
ลมก็มานะคะ เดี๋ยวเราตามน้องบัวหองไปดูกันอีกอันนะคะ
เออเข้าก้อนเมฆเนาะถ้าภาษาไทยน่าจะเรียกว่าก้อนเมฆหรือเปล่าพี่
ไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้ไป อันนี้นะคะ อันนี้ก็เค็มอยู่นะ
แข็งยกตัวแล้ว ลุ้นได้หรือเปล่า
อ้าว เยอะหมด
อ้าว
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้อีกแล้วนะคะ
ต้องมารู้ให้ดีกว่านี้ตอนนี้
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ใช่ค่ะไปไปให้พี่สาวยกดูมากนะคะอาจจะเฮงเฮงหมันหมันก็ได้นะคะ สองอันแล้วเนาะที่เราแบบยกยังไม่ได้นะสามเนาะเมื่อกี้เออไม่ทันถ่ายนะคะ มีตั้งสามสิบกว่าอันนะ นี่ก็คือเรามาลุ้นทีละอันทีละอันนะคะ ยกยกยกระวังตกนะ โอ้ยเหยื่อหมดอะแต่ว่าปลาไม่เห็นเลยพี่ เอามันเองแล้วเนาะ ตัวนี้เองแล้วพี่ เนี่ยไม้มันเองแล้วนะคะมันน่าจะแบบดึงอะ เมื่อกี้เราแบบปักเอียงมาทางแบบเตนาเนาะพี่สาวไปดูดิอู้ปลาปลาปุ๊บปั๊บ ตรงเนี้ย
เดี๋ยวไปดู
น้ำมันขุ่นหมดแล้ว
ดูอันนี้ก่อน
<laughs> ลงเลยลงเลย ไม้มันเอียงแล้ว เอาเอาดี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  มันน่าจะดึงอ่ะเมื่อกี้ เอาปักที่เดิมเลยเพราะว่ามันเคยมากินแล้วมันต้องมาอีกแน่ ปักแล้ว ดุนดุนทางนี้ทางนี้ มันแข็งเหยื่อมนมนพวกนี้ กลัวเหยื่อหมดอ่ะ มันมีปลาอยู่ไม่ยังไม่หมดอันนี้คือปักก่อนนะคะ ปักยากถ้าแบบเราไม่เอาเหยื่อมันลงน้ำก็มัน จะไม่นั่นนะคะก็เลยต้องต้องเอามือไปเขี่ยไปด้วยนะคะ
ไปดูทางนี้
ใช่ค่ะไปไปทางนี้เลยตามพี่สาวไปเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นช่อง อ่าน้องแสงทิพย์เชียงตุงนะคะ ก็ เราเราสองคนพี่น้องก็คือมีคนละช่องนะคะชื่อ
หมดอีกแล้ว
นี่ก็หมดอีกแล้วนะคะก็แต่ละช่องก็ ช่องนะคะก็คือตามชื่อเราเลยนะคะชื่อชื่ออะไรก็คือตามชื่อนั้นเลยนะคะ นามสกุลก็คือเชียงตุงเกือบทุกคนนะ
เพราะเราอยู่เชียงตุง
<laughs> ใช่ค่ะ
อ้าววันนี้ก็หมดอีก
หมดแต่ว่าปลาไม่เห็น
ไม่ได้ปลาสักตัว
ใช่
เอาไปใส่ เอาไปใส่ตรงนู้นนะ
ไปไป
ของอันนี้เอาไปใส่ตรงนู้น
ไปปักตรงนู้นเดี๋ยว
อืมตรง
เปลี่ยนที่
เปลี่ยนที่
อ๋อโอเค
เปลี่ยนที่ก่อน
<laughs> หน้าใหญ่หน้าใหญ่เอ้ย <laughs> ตอนนี้ปลาก็ไม่ได้สักตัว <laughs> ลุ้นเอาลุ้นเอา เดี๋ยวเปลี่ยนที่ก่อนเนาะอันบางอัน นู่นกระท่อมนะคะเราว่าจะไปพักที่กระท่อมนี้แต่ว่าไม่ได้ไป ก็มาดูแบบอันที่เราปักไปทีหลังอะ มันอะไร อ๋อ แต่ยังไม่ได้ไปนะคะเรามารอลุ้นกันไป
เราไปดูตรงนู้นเลยนะ
กัน ไปไป บรรยากาศดีดีนะคะ นี่ถ้ามาทางนี้ก็จะแบบ ใช่เหมือนฝนจะตกเลยนะคะทางเนี้ย ฝนติ๊ตอกฝนติ๊ตอก ล้อมก็มา ไอพี่สาวไปนู้นนะ โอเคไปดูลุ้นกันอีกทีนะคะ เราก็คือมาลุ้นอีกนะคะอันนี้รู้สึกแข็งๆไม้มันแข็งๆไว้นะคะ
ไล่แล้วนะคะนี่นะคะ
<laughs> ก็
นี่
นี่มาลุ้นลุ้นลุ้นไล่แล้วไล่แล้ว
แล้วหนึ่งตัว
หนึ่งตัวดีใจมากๆตัวแรกเลยนะคะ
ได้แล้วค่ะ
<laughs> ดีใจดีใจเป็นปลาอะไรนะพี่
โอ้
เขาเรียกว่าปลา
ปลากัง
ปลากังนะคะไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรปลาช่อนปลาอะไรไม่รู้ตัวใหญ่มากนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ดูดูดู ตัวใหญ่ๆ
นี่นะคะ เอาออกก่อน
โอ้ <laughs> เอาออกออก มันมันแบบเออมันคล้องเข้าไปข้างในคอมันเนาะก็เลยแบบจะเอาออกยากหน่อยนะคะ ออกยังไง <laughs> คือแต่ละอันเนี่ยที่เราปักไปเนี่ยเหยื่อหมดทุกอันนะคะ แต่ว่าปลามันไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่เพิ่งจะไล่ตัวนี้ตัวใหญ่มากนะคะ ดีใจ
ใช่แล้วค่ะ
ดีใจมากๆคือแบบตกปลาไล่ตัวใหญ่ขนาดนี้ ตกแบบธรรมชาติเลยนะคะ เราแบบไม่ได้ไปตกในหนอง
นี่ค่ะ
<laughs> นะคะ
เอาออกยังไงอะ
ออกยากอะ
เอาออกยังไง
<laughs> ปลาปลาปลาสังก้อนเนี่ย
เอาตั้ง
ปลากัง ก็ คือมันจะมีแบบสองสองอย่างเนาะปลาแบบเนี้ย
ใช่
คือโหมันยาวหน่อยก็คือจะเป็นปลากี่นะคะนี่คือเป็นปลากังนะคะ
ปากี
โหมันจะสั้นๆหน่อย แต่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเนี่ยเขาจะเรียกเหมือนกันหรือเปล่านะคะ
มันออกยากอ่ะ
<laughs>
ออกยังไงอะ ออกยังไงอะ พันมันก็กัดมือนะเนี่ย
โอ้มันกินเข้าไปลึกอะ
ใช่ ว่าเราเอาไว้แบบนี้ก่อนดีไหม
เดี๋ยวค่อยออกเนาะ
อ่ะ
ค่ะ
เอาอ่าใส่คลองไว้ดีไหม
ใส่เลย
หรือว่าใส่แบบนี้ไว้ก่อน
เดี๋ยวเอาใส่ข้องเลยก็ได้
ใส่ไว้นี่ก่อนเนาะ
เอาใส่ไว้เลย
นี่ก่อน
ใส่ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเอาออกยากตอนนี้คือเราจะไปยออันอื่นก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยเอาออก
แช่น้ำไว้ก่อนดีไหม
แช่ไว้เลย แช่ไว้ตรงนี้เลย
ตรงนี้แหละ
ปิดผามันให้แน่นๆนะ
<laughs> เดี๋ยวมันมันจะออก
<laughs> เดี๋ยวมันออก
มันออกมันก็ไปไม่ได้แต่มันติดอันนี้อยู่
ค่ะ
นี่ก่อนนะคะ เราไปรูอีกอันนึงนะคะ
เสียงใครอ่ะ
อะไรอะ
อ๋อน่าจะแบบคน ไม่รู้อะ น่าจะแบบเป็นคนในในเอ่อแถวแถวทุ่งนานี่แหละ ไปรุ่นรุ่นอีก รุ่นรุ่น ยาก
โอ้
อ่า
ก็หมด
เหยื่อหมดอีกแล้วนะคะ ยกทางนี้อีกที เดี๋ยวเราแค่ใส่เหยื่อที่หลัง
ไว้นี่ก่อนเนาะ
อืมปักก่อน ยกยก
นี่ก็หมดอีกแล้วไว้ตรงนี้ก่อน
โอ้ ย ยังยัง
ใส่ไปเอาตรงนู้นก่อน
ใช่ เดี๋ยวค่อยมาใส่นะคะ คือแบบเรามันจะเสียเวลาตอนที่เราใส่นะคะ เราจะยกให้พี่พี่ เอฟ ซี ลุ้นไปพร้อมๆเราก่อนนะคะ โอ้น้ำดึก โอ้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  ไปได้ไหม แล้วน้องจะไปยังไงอะ อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ไม่ต้องไปนู่นนะ เดี๋ยวเอาแบบโทรศัพท์พี่สาวตกน้ำ ไม่ไหวนะคะ ให้พี่สาวดูเลย ดูพี่สาวดีกว่า เออ เหยื่อหมด หมาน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  <laughs> ไล่แล้วหนึ่งตัวเฮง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 เอาเหยื่อหมดทุกอันเลยนะคะ มีสองอันมะ ที่นู่นไม่ใช่เหรอขาวๆตรงเนี้ย ตรงเนี้ยไม่ใช่เหรอ อ๋อ ว้าวว่างเปล่า <laughs> ค่ะก็คือตอนนี้ยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราไป ไปใส่เหยื่อแล้วก็รออีกที
ก็เสียง
เสียง นี่เนาะ โอ้โอ้โอ้
นี่แต่ค่ะวันตอนเข้าไปเลย
โอ้มันมันคล้องต้นข้าวนะคะเพราะว่าเบ็ดเราเนี่ย มันพังไปหลายอันแล้วนะคะที่เขาแบบดึงไป หลายอันเหรอ
สามอัน
สามอันแล้วนะคะที่แบบหงอมันหายอะ
มันไปหวานต้น
ไปหวันต้นข้าวแบบนี้นะคะดึงขึ้นก็แบบขาดอะไร
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันไล่ปลานะ
ได้เหรอ
ไล่ไล่
เอามาดิ
ทำไมออกไม่ได้ แล้วนึงโตโตไม่ค่อยใหญ่
โอ้ยได้ปลาได้ปลาตัวไม่ค่อยใหญ่แต่ว่ามันมันหวานต้นข้าวนะคะ เรามาลุ้นกัน
นี่ไง เนี่ยเนี่ย
นี่นี่ อ๋อ
นี่ไง ตัวเล็กนิดเดียว
อันนี้คือปลาปลา
ปลากี
ปลา ปลากีหมึกเจ้าปลากลาง
อืมนี่ไง
นี่คือเป็นแบบปลาตัวเล็กหน่อยนะคะ
เพราะว่าเราไม่ไล่นะ
นี่นี่นี่ <laughs> ดูหน่อยดูหน่อย
ไม่ไล่นะคะนี่ค่ะ
นี่นะคะโอ้ ได้แล้วสองตัวเดี๋ยวลุ้นอีกนะคะลุ้นอีกนะคะ ไม่บางทีถ้ามันแบบมันคล้องอ่ะเราต้องไปจับดูบางทีมันอาจมีปลา
ใช่แล้ว
แต่เราดึงขึ้นมามันทำให้แบบ
ดึงขึ้นมาเออ
เอ่ออันนั้นอะ
ถ้ามัน
เบ็ดเราหายแล้วก็
ตัวเล็กแบบนี้มันก็
มันก็ได้อยู่ ค่ะ
อ๋อยังไงอ่ะ
<laughs>
นี่นะคะน้องบัวหองก็ได้
อันนี้คือเราเอาออกมาไม่ทันถ่ายนะคะไล่แล้วนะคะหนึ่งตัวตัวนี้คือเป็นปลา
ได้แล้วหนึ่งตัว ใช่แล้วค่ะ ปลานิล
ปลานิลนะคะปลานิล
ใช่แล้วค่ะ
ปลาในเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบเนาะ
ใช่แล้วค่ะนี่นะคะ
จะแบบหางมันหยิกๆเออเขาเรียกว่าไง เป็นง่ามหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ไล่แล้วหนึ่งตัวเอาจะไปจะไปใส่ที่ไหนคือแบบอันที่ใส่เราก็ไม่เอามาเดี๋ยวเอาเอาเนี้ยเอาก่อน
ใส่ใน
ปลาไหลปลาไหลเอาปลาไหลไม่ใช่
ปลานิล
เฮ้ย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 
ดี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 
กลัว เฮ้ยเฮ้ยกลัวมันปักมืออะ โอเคจับได้แล้วมันไม่ปักแล้ว มาแล้ว
เราจะเอาใส่ที่ไหนอะ
เย้ จะเอาไปใส่คล้องจะมีคะนะ
เนี่ยคลองเอาไว้ปุ่นเนี่ย
มีตรงนี้ตรงนี้
ตั้งนี่ดีเจเต้นาปุ่นเนี่ย
อ๋อทางนู้นนะคะเดี๋ยวเราไปใส่ คล้องไว้ก่อนนะคะ คือเมื่อกี้อันที่เราไล่เราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่าไล่เยอะหรือน้อยนะคะมาลุ้นกัน
ใช่แล้วค่ะ
ครั้งๆนะคะ โอเคค่ะก็อันนี้เดี๋ยวน้องหองจะเอาไปใส่ในหมวงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในคลองค่ะ พี่สาวทำอะไรอ่ะพี่สาว
หาผักกุดอยู่
นี่คือแบบหาผักกุดอยู่นะคะได้เยอะเลยเนาะเนี่ยเมื่อกี้ลงลงถึงข้างในคลอง
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> ได้เยอะนะคะ นี่ก็จะเอาไปแบบเอาไปคั่วเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ
ค่ะ
อร่อยดีนะคะ
นี่นะคะ
ใช่ค่ะ มืดนิดนึง
ไปเดี๋ยวเราไปดูปลาตรงนู้นกันดูเบ็ด
เบ็ด ใช่
ตามมาเลย
ไป ใส่เหยื่อไม่ทันเลย
ได้แล้วค่ะ
คือแบบเราใส่ปุ๊บเอาออกมาก็หมด
ใส่แล้วออกมาก็หมด
มันคือว่ามันมีปู
ปูกิน
ใช่ ใช่แล้วค่ะ นี่ยกแล้วเหรอ
ยกแล้ว
ยกแล้ว
เหยื่อหมด
เหยื่อหมดเอาออกมา
เหยื่อหมด แล้วค่อยมาใส่
อืม ไปไป เมื่อกี้ลงคลองนี้นะคะ พี่สาวลงคลองนี้เก็บผักกุด คือว่าต้นผักกุดเยอะนะคะ
นี้นะคะเราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือ เราตั้งแต่เรามาเรายังไม่ได้พักนะคะแล้วก็เหยื่อของเรา
ใช่แล้วค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ
ก็หมดพอดีนะคะ ก็คือแบบพักก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่าอีกทีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ตอนนี้ ล้างล้างเอ่อ ล้าง
เวท
เบ็ดก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
หนักเหมือนกัน เสร็จแล้วนะคะ ก็ ปลาเราก็ เอาแช่น้ำไว้นะคะ มีตรงนี้เนาะมาดู
ใช่แล้วค่ะ
มารู้ก่อนเนาะ ระวังก่อนเนาะ
วางก่อนวางก่อน
<laughs>
แช่ไว้ตรงนี้นะคะ
โอ้โอ้ นี่นะคะ คือเราเอาแช่ไว้ที่น้ำแบบมันเปลี่ยนใหม่ๆแบบนี้นะคะ ปลาเราก็ เฮ้ย เปิดไม่ได้ อ๋อ ได้แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะ ก็คือ
ไหน
เห็นไหม มืดเหรอ
แสงแดดมันสะท้อนมองอะไรไม่เห็นเลย
แสงสะท้อนคือมันจะไม่เห็นนะคะ
นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ได้ได้พอสมควรอยู่นะคะ
<laughs>
ค่ะ ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เก็บก่อน เก็บก่อน